สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ มาพบกับผมแสบคนนครอีกเช่นเคยนะครับแหมแสบคนนครช่วงนี้ก็ งานยุ่งหน่อยนะครับ ไม่ได้มาไลฟ์ อัดคลิปลง YouTube นานเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมมีพระนะครับมาให้ชมกันทั้งหมดสาม สาม สามองค์นะครับ ก็เป็นสมเด็จนะครับ ก่อนที่จะมาชมพระเครื่องนะครับ ก็มาทราบช่องทางติดต่อแสบคนนครก่อนนะครับ แสบคนนครติดต่อได้ทั้งหมด สามช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกติดต่อผ่าน Facebook Facebook ชื่อแสบคนนครครับ ช่องทางที่สองติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า หก เก้า สาม เก้า แปด ช่องทางที่สามติดต่อผ่าน ไลน์ นะครับ เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงหน้าจอนะครับ แอดเป็นเพื่อนกันใน ไลน์ นะครับ อ่ะมาวันนี้เรามาดูพระสมเด็จนะครับ มีสมเด็จอยู่สาม สามองค์นะครับ ก็จะมีสมเด็จฐานแซมนะครับ เนื้อสวยเลยครับ เพื่อนๆครับ เนื้อสวยมากนะครับ สมเด็จฐานแซมนะครับ แล้วก็ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่เพื่อนๆครับ เนี่ย สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็วัดเกตนะครับ วัดเกตเจ็ดชั้นนะครับ เป็นพิมพ์เป็นนอกพิมพ์นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวมาให้ดูกันนะครับ ค่อยๆชมกันนะครับ มา ส่องชมนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จฐานแซมก่อนนะครับ เพื่อนๆ นี่ฮะดูโดยรวมก่อนนะครับ เนื้อเก่ามากครับ เพื่อนๆครับ นี่ค่อยๆชมนะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูอีกทีนะครับ เพื่อนๆครับ เนื้อสวยเลยทีเดียวนะครับ อืม สมเด็จองค์นี้นะครับ เนื้อสวยเลยทีเลยทีเดียวนะครับ เป็นสมเด็จฐานแซมครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบนะครับ สมเด็จ นะครับ ก็มาชมคลิปนี้ได้นะครับ เพื่อนๆครับ นี่ฮะ ก็เนื้อสวยเลยทีเดียวครับ นี่ครับ ท่านใดที่ชื่นชอบสมเด็จก็ทักทาย สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เพื่อนๆครับ นี่สมเด็จฐานแซมนะครับ มาดูอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เพื่อนๆครับ นี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่ นะครับ เดี๋ยวส่องรายละเอียดให้ดูนะครับ เนื้อมวลสารเก่ามากครับเพื่อนๆ นี่ครับผมก็พยายามที่จะส่องรายละเอียดนะครับ ให้ชมกันนะครับ ก็ค่อยๆชมกันไปนะครับเพื่อนๆครับ นะครับผมก็ไม่ได้เก่งพระสมเด็จนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านใดที่ชอบชื่นชอบก็ ทักทายมาสอบถามนะครับกันได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับสมเด็จองค์ที่สองนะครับ มาดูองค์ที่สามนะครับ นี่มาดูองค์ที่สาม เป็นวัดเกตเจ็ดชั้นนะครับนอกพิมพ์นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีรอยหักนะครับรอยชำรุดของ องค์พระนะครับ เดี๋ยวมาส่อง ส่องกันให้ชมเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆครับ ค่อยๆชมกันนะครับ